ถวิล เปลี่ยนศรี สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับเหตุผลที่ ผมแล้วก็พวกผม มาทำหน้าที่ในวันนี้ก็เพราะว่า รัฐธรรมนูญได้กำหนดว่าให้พวกผมมาทำหน้าที่ และพวกผมก็มีเหตุผลที่แตกต่างไปจาก สภาผู้แทนราษฎร เพราะงั้นเนี่ยในการพิจารณาก็คงจะใช้หลักเดียวกันไม่ได้ จะให้พวกผมโหวตตามน้ำไปตามสภาล่าง โดยไม่คิดอย่างอื่นเลยก็คงจะทำไม่ได้นะครับ ในฐานะของสมาชิกวุฒิสภา แน่นอนแล้วครับว่าพวกเราย่อมจะมีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็มีเหตุผลอยู่หลายเรื่องด้วยกันที่จะนำมาสู่การพิจารณา ความจำเป็นที่ หลายท่านได้พูดถึงที่จะต้องมีรัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศโดยเร็ว เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ สังคมที่พี่น้องประชาชนรออยู่นั้นก็เป็นเหตุผลที่สำคัญ เหตุผลที่ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามฉันทามติ ของพี่น้องประชาชนที่ได้ออกเสียงเลือกตั้ง ก็เป็นเหตุผลที่สำคัญ ผมในฐานะสมาชิกวุฒิสภาเราไม่ได้ปฏิเสธ เหตุผลเหล่านั้นหรือความจำเป็นเหล่านั้นนะครับแต่ว่าอย่างไรเรา อย่างไรก็ตามเรามีเรื่องอื่นๆที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมอีกนะครับที่สำคัญก็คือว่าเราควรจะมีนายกรัฐมนตรี ที่มีคุณสมบัติอย่างไรนะ จะต้องมีภาวะผู้นำแบบไหนจะต้องมีความรู้ความสามารถ หรือประสบการณ์ที่จะนำประเทศไปสู่อนาคตที่ดีได้หรือไม่มีนโยบายต่างๆที่ดีที่เหมาะสมกับสถานการณ์และปัญหาของบ้านเมืองหรือไม่ รวมไปถึงสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ความประพฤติคุณธรรมจริยธรรมของตัวนายกรัฐมนตรีเองว่ามีความเหมาะสมเหมาะควรหรือไม่เหตุที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า ผู้ที่เสนอชื่อเข้ามาในวันนี้ ไม่ได้มาเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ได้มาเป็นแค่ประธานกรรมการบริษัท อสังหาริมทรัพย์หรือหรือบริษัทเอกชนแค่บริษัทหนึ่งแต่ว่าเขามาเป็นหัวหน้าของประเทศนี้เป็นผู้นำของประเทศนี้ โดยเฉพาะเหตุผลเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ผมไม่ได้พูดขึ้นเองหรือสวเรากำหนดขึ้นเองแต่กำหนดชัดอย่างที่หลายท่านได้พูดแล้ว ในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบของรัฐธรรมนูญนะฮะที่กำหนดไว้ชัดเจนในวงเล็บสี่ ซื่อสัตย์สุจริต ให้เป็นที่ประจักษ์ คือไม่ใช่สุจริตแบบธรรมดานะครับสุจริตแค่ว่าเหมือนปุถุชนธรรมดาทั่วไป มีเรื่องมีคดี เอกสารพยานหลักฐานไปไม่ถึง กฎหมายเอื้อมไม่ถึงก็ถือว่าสุจริตแล้วนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่นะคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ต้องเป็นที่ประจักษ์แจ้งว่าสุจริตจริงโปร่งใสจริงนะครับ อันที่ห้าครับวงเล็บห้าในมาตรานี้ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสรุปแล้วคือว่า โดยเหตุผลของพวกผมที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาที่ต้องพิจารณา ประกอบในการลงคะแนนต้องพิจารณาหลายๆเหตุผลประกอบกันนะครับสำหรับเรื่องอื่นๆนั้นผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกได้พูดไปแล้วนะครับในเรื่องของวิสัยทัศน์นโยบาย แนวทางนะครับเรื่องของการจะแจกเงินดิจิทัลหมื่นบาทแก่คนที่อายุสิบหกปีขึ้นไป เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน ค่าแรงหกร้อย อันนั้นก็ว่ากันไปครับ เรื่องของการที่จะเข้าไปแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือยกร่างรัฐธรรมนูญโดยมีสสรขึ้นมายกร่างนะครับเรื่องพวกนั้นสำคัญนะครับผมไม่ได้คิดว่าไม่สำคัญ แต่ว่า มันก็ยังพอที่จะปรับเปลี่ยนตกแต่งอะไรกันไปได้เรื่องรัฐธรรมนูญก็ยังไม่แน่นะครับผมอ่านนโยบายอ่านแถลงการแล้วก็ยังไม่ทราบว่าท่านจะแก้ไขทั้งฉบับ จะแก้ไขทั้งหมด หรือจะแก้ไขบางมาตราหรือจะยกร่างกันมาทั้งฉบับจะมีสสรมาด้วยวิธีการไหน นะครับและจะแก้ไขกันเป็นอย่างไรในข้างหน้านะครับซึ่งเรื่องพวกนี้ผมขอยกเว้นนะครับเพื่อนสมาชิกได้พูดและให้ข้อสังเกตมามากแล้วผมขอกลับมาเรื่องคุณธรรมจริยธรรมตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบนะครับว่าด้วยคุณสมบัติของนายกนะครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับ เรื่องของนโยบายเรื่องของวิสัยทัศน์ เรื่องแนวทางความคิดในการบริหารประเทศนั้นเนี่ย ตัวที่เป็นนายกรัฐมนตรีตัวคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีความคิดอย่างใดอย่างหนึ่งแต่เมื่อถึงเวลาจริงๆในการที่จะทำนโยบายทำแนวทางออกมาเขายังมีโอกาสที่จะไปปรึกษาหรือ ยังมีโอกาสที่จะไปปรับแต่งนโยบายความคิดพวกนั้นเนี่ยให้รอบคอบรัดกุมมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่ผมเน้นก็คือว่าคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นี่นะครับ อันนี้ไม่มีที่ไหนนะครับที่จะตกแต่งได้นะครับ มันติดมาในตัวตน มันอาจจะอยู่ใน ดี เอ็น เอ อยู่ในยีน นะอยู่ในอุปนิสัยที่เป็นอยู่แล้วหรืออย่างไรนะครับเพราะงั้น ที่ผ่านมา ผมและบรรดาเพื่อนสมาชิกต่างก็ได้รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริง เกี่ยวกับผู้ที่รับการเสนอชื่อขึ้นมาจากสาธารณะ จากมีผู้มายื่นเอกสารให้ นะจากมาเอ่อจากผู้ที่ ส่งข้อมูลเข้ามา ทางเอ่อทางจดหมายนะฮะแล้วก็ มีการเปิดเผยในทางสาธารณะ ต่อสื่อมวลชนนะครับมาเป็นลำดับในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต การทำธุรกิจของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อในวันนี้นะครับว่าอาจจะเป็นการใช้เล่ห์เหลี่ยม ช่องว่างของกฎหมาย เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีค่าธรรมเนียม หรืออาจจะเป็นการใช้การกระทำที่ยอกย้อนซับซ้อน ผ่านบริษัทหรือกลุ่มบุคคลที่เป็นตัวแทนเป็นนอมินีเพื่อให้ได้ประโยชน์ที่ไม่ควรจะได้ หรือจะเข้าข่ายฉ้อโกง ผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้เราก็ได้ ได้ หลักฐานได้ข้อมูลมาตลอดนะผมฟังผมใคร่ครวญ ผมคิด ผมกลับไปวิเคราะห์ โดยรอบคอบ แล้วก็เห็นข้อเคลือบแซงเคลือบแคลงสงสัยอยู่หลายประการ และที่สำคัญก็คือยังไม่เคยเห็นผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อ หรือพรรคการเมืองที่เป็นผู้เสนอชื่อขึ้นมานั้นเนี่ยได้เอาหลักฐานพยานต่างๆเนี่ย มาชี้แจงให้ เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับหลายท่านบอกผมว่า อย่าไปสนใจเลยเรื่องพวกนั้น ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็จะรับการตรวจสอบด้วยกลไกของสภา การอภิปรายไม่ไว้วางใจการไปร้ององค์กรต่างๆที่จะลงโทษเขาที่หลัง หรือแม้แต่กระบวนการทางกฎหมายในที่สุดเองนะครับ ผมมาพิจารณาโดยบทบาทหน้าที่ของผมเองแล้วในฐานะที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา ในการที่เราปฏิญาณตนเข้ามาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองนะครับ เมื่อรับทราบแล้วนะฮะ รู้แล้วสาธารณชนก็ทราบในเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยนะ แล้วผมยังไม่ทำหน้าที่ตรงนี้ เมื่อทำในบริษัท ทำในเอกชนได้แล้วจะมั่นใจได้อย่างไรว่าถ้าข้อกล่าวหาเหล่านั้นที่เป็นจริงนั้นเนี่ย จะไม่สร้างความเสียหายมากขึ้นเมื่อเข้าไปมีอำนาจในทางบริหารราชการแผ่นดินซึ่งมีอำนาจหน้าที่ทั้งตามกฎหมาย ทั้งทางตรงและทางอ้อมอีกมากมายที่จะทำอะไรให้เกิดขึ้นได้นะครับเรื่องแบบนี้ครับท่านประธานที่เคารพครับ ไม่รู้ไม่เห็นมาก่อนก็แล้วไปนะครับก็ปล่อยวางให้กลไกต่างๆทำหน้าที่ต่อไปภายหลังนะครับแต่นี่ผมทราบแล้ว พี่น้องประชาชนทราบแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ย คงจะมองข้ามหรือให้ความไม่ให้ความสนใจไม่ได้นะครับก็ขอเรียนว่า แม้ว่าผมเองจะมีแค่หนึ่งเสียง ในรัฐสภาแห่งนี้ ก็จะขอทำหน้าที่ในการกลั่นกรองอย่างเข้มข้น อย่างเอาจริงเอาจัง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ชาติบ้านเมืองในวงกว้างออกไปในภายหลังขอบคุณครับท่านประธานครับ